บี ที เอส สถานีอโศกค่ะ บรรยากาศบนชานชาลาค่ะ จากบนชานชาลานะคะ มองไปนู่นเลยค่ะ เห็นห้าง Terminal Twenty One ด้วย อโศกนะคะ เชื่อมต่อ เอ็ม อาร์ ที ด้วย เมื่อเราเดินลงมานะคะ จะมีลูกศรชี้ว่าเราจะไปทางไหนดี จากในชานชาลาเราลงมาหนึ่งชั้นก็ถึงชั้นจำหน่ายตั๋วค่ะ จากใน บี ที เอส อโศกนะคะ ชั้นจำหน่ายตั๋วเราก็เดินมาแล้ว อันนี้จะเป็นห้าง Terminal Twenty One ค่ะ สถานีอโศกก็จะเชื่อม เอ็ม อาร์ ที ด้วยนะคะ แล้วก็มีห้างหรู Terminal Twenty One ค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็เดินไปเที่ยวกันเนี่ยค่ะ อันนี้มองออกไปจากสถานีนะคะ เห็น ยี่สิบเอ็ด ตัวเริ่มเลย อันนี้ก็จะเป็น Turtle นะคะ เดี๋ยวนี้ในสถานี บี ที เอส เนี่ยแทบจะมี Turtle ทุกที่แล้ว กำลังขยายให้ครอบคลุมนะคะ ใครหิวน้ำ หิวข้าว ก็ลงมากินก่อนได้นะ บางที่เนี่ยสามารถต้มมาม่ากินได้เลยอ่ะ มีข้าวกล่องกินได้ด้วย แล้วเราค่อยกลับขึ้นไปขึ้นรถไฟก็ได้ค่ะ เราไม่ต้องแตะตั๋วออก อันนี้ในชานชาลา เอ่อ อโศกนะคะ บรรยากาศในสถานีอโศกค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดก็ประมาณหนึ่งนะคะ ใกล้คริสต์มาสแล้วล่ะ ใกล้ปีใหม่ด้วย ดูบรรยากาศในสถานีอโศกนะคะ วันหยุดเวลากลางวันแบบนี้ คนที่เคยมาใช้ประจำก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่เหรอ เพราะปกตินะคะ เวลาออฟฟิศเวลาเร่งด่วนเนี่ยคนเต็มสถานีเลยค่ะ ขึ้นมาจาก เอ็ม อาร์ ที ด้วย และจาก บี ที เอส ก็จะไป เอ็ม อาร์ ที ด้วย โอ้ยโอลหม่านทีเดียวค่ะ ต่อคิวกันยาวๆเลยค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะ บรรยากาศในสถานีอโศก วันหยุดก็จะประมาณนี้ อันนี้คนลงจาก บี ที เอส นะคะ มาที่อโศกค่ะ ผู้คนเยอะแยะเลยนะคะ มาแล้วก็ส่วนใหญ่เห็นดิ่งๆไปที่นู่นเลยนะคะ เอ็ม อาร์ ที สุขุมวิทค่ะ ไปต่อ เอ็ม อาร์ ที บางส่วนก็มีเห็นเลี้ยวซ้ายเข้าห้างเทอร์มินอลกันนะคะ อันนั้นจะเป็นสกายวอล์ก เราเดินไปกันนะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ สถานีอโศก กดเองก็ได้ ซื้อตั๋วจากเจ้าหน้าที่ก็ได้นะคะ ถ้าเราจะไป เอ็ม อาร์ ที ก็เดินดิ่งดิ่งดิ่งมานี่เลยค่ะ ลงทางเดินก็ได้ หรือลงบันไดเลื่อนก็ไปทางนี้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวเราเข้าเทอร์มินอล เราไปทางนี้ค่ะ เดินกันไปชิวๆค่ะ น่าเป็นสถานี บี ที เอส อโศก ตรงนี้ก็เป็นทางที่ลิงก์เข้าเทอร์มินอลค่ะ สะดวกมาก ห้างไทยนะคะ เชื่อมต่อกับ บี ที เอส เยอะมากเลย เมื่อกี้ก็สถานีพร้อมพงษ์ก็มีสามห้าง ลงจากสถานี บี ที เอส ปุ๊บนี่คือเข้าห้างได้เลยค่ะ เรียงเป็นห้างห้างห้างไปเลยนะคะ อโศกก็มีเทอร์มินอล สยามก็มีสารพัดห้างเลย ก็มาเที่ยวกันนะคะ ของแท้เลยนะคะ Departure Depart ไปยาวๆเลยค่ะ ห้าหกชั้นเลยนะคะ